นี่ เบิ่งแล้วครับกระปุกหนึ่งได้หลาย ได้หลายบ่เต็มถาดครับ นี่ครับ กระปุกหนึ่ง เป็นส้มตอนเนื้องัว ของ แม่ชายหล่าเองพี่น้อง กินกับ พริกสดๆ พายุฝนจะเข้า เบิ่งข่าวว่าพายุเข้าอำเภอเพ็ญพี่น้อง ถ้าพี่น้องอำเภอเพ็ญหลังคาเปิดเวลาจะเป็นห่วงครับพี่น้อง ใครสนใจสั่งได้เด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ชายหล่าครับ มื้อนี้ ผมได้ แนวแซ่บๆมา แนะนำพี่น้องนะครับ อันนี้ แม่ประเทศเองได้พี่น้องเด้อ ส้มตอนครับส้มตอนกระปุก ส้มตอนกระปุกเฮ็ดจาก เนื้องัวครับพี่น้อง เฮ็ดเองคั้นเองมาใส่กระปุก ถ้าพี่น้องสนใจแม่เพิ่นว่าเพิ่นจะเฮ็ดขายครับ อันนี้ก็ลองเฮ็ดมา สู่พี่สู่น้องเบิ่งซะก่อนครับ อันนี้ ถ้าผู้ใดสนใจเดี๋ยวเพิ่น ว่าเพิ่นจะเฮ็ดตามออเดอร์เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เฮ็ดค้างไว้ครับ นี่เป็นส้มตอน ส้มตอนเนื้องัวพี่น้อง คั้นเอง ปรุงเอง สูตร โอ้โห สูตรแม่เองครับ ซื้อส้มแถมกระปุก <laughs> กระปุกนี่ เอาไว้ถ้าใส่พริกข้าวคั่วก็ได้พี่น้อง กันส้มเบิด นี่ กระปุกหนึ่งไว้หน่อยๆเด้อครับนี่ เบิ่งผมเทออก ผมอัด อัดเข้าไปแน่นขนาด ราคาบ่แพงพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือ ขออนุญาตใส่มือซ้อมมันอ่อนพด นี่ เบิ่งแล้วครับกระปุกหนึ่งได้หลาย ได้หลายบ่ เต็มถาดครับ โอ้ หลายอีหลี <coughs> มาแค่กระปุกเดียวพอ บ่เบิดดอกนี้ครับ นี่ครับ กระปุกหนึ่ง เป็นส้มตอนเนื้องัว ของ แม่ชายหล่าเองพี่น้อง กินกับ พริกสดๆ มา นี่ครับพริกสดๆเอา แกมไปนำ เฮ็ดสองมื้อสามมื้อก็พอดีเป็น อากาศช่วงนี้ร้อนพี่น้อง ใกล้จะเข้าเมษาแล้ว อืม แกล้มพริกสด ข้าวร้อนๆเข้ากันแฮง ฟ้าครึ้มเลยพี่น้อง ตอนนี้แปดโมง เมื่อวานอากาศร้อนครับ บ่มีหม้องสิอยู่ <laughs> เขาบอกภาษาบ้านบ้านก็คือบ่มีที่อยู่พี่น้อง อากาศร้อน พายุฝนจะเข้า เบิ่งข่าวว่าพายุเข้าอำเภอเพ็ญพี่น้อง ถ้าพี่น้องอำเภอเพ็ญหลังคาเปิดเวลาอย่าเป็นห่วงครับพี่น้อง ข้างหน้าฟ้ามืดมาเลย พอดีแซ่บครับ ใครสนใจสั่งได้ด้วยครับพี่น้อง เฮ็ดพรีออเดอร์ครับ ผู้ใดสั่งมาก็ ก็จะคั่นให้ <coughs> เพราะว่าระยะส่งไปก็ ก็จะฮอดก็เป็นพอดี ข้าวเหนียว เอาไปทอดนี่ก็แซ่บเหมือนกันเด้อพี่น้อง เอาไปปิ้ง ก็สิแซ่บ ส้มเนื้อวัว หนึ่งกระปุก เทออกก็เต็มจานประมาณนี้ครับ อัดแน่นไปด้วยความแซ่บ สั่งได้เลยพี่น้อง ตอนนี้ผมกำลัง สั่งตัดสติกเกอร์มาติดอยู่ครับ โอ้เพชร แค่นี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับผม พายุฝนมาแล้ว เพจพร้อมพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ